กินอะไรอ่ะ กินอะไร กินข้าวกับอะไร
กินกับมะเขือเผา
นะ
มะเขือเผา น้ำพริกเกลือเผา โอ้โห อร่อยจัง
โอ้ ในชาม กินโชว์หน่อยสิ อร่อยไหม
อืม
อ๋อ เกลือเผา
ปรุงก็ไม่เป็น ต้องให้เขาปรุงให้อีก
กินน้ำพริกด้วย เออ กินน้ำพริกด้วย
ปรุงไม่เป็น ก็ต้องตักข้าวนิดนึงอย่างนี้ แล้วก็มะเขือนี่ เผานี่ นี่อย่างนี้ ม้วนเข้า แล้วก็จิ้มน้ำพริกหน่อย แล้วก็อย่างนี้ แล้วมีไข่แก้มหน่อยนึง
แกก็ วันหลังแกก็ทำเป็นซูชิข้าวปั้น <laughs> ข้าวปั้นน้ำพริกมาเลย
กินอร่อยแล้วไม่ปรุงไม่เป็น
เอาหยิบเป็นคำๆ มาเลย
แก้ม ไข่แก้ม ที่จริงมันจะมีปลา
เออ
วันนี้ไม่มีปลา
เออ
เลยเจียวไข่มาแก้ม
เออ ไม่มีปลา เจียวไข่มาแก้ม
เผ็ดก็กินแตงโมเข้าไป มันก็แก้เผ็ดได้ มันก็ไม่มีอะไรมีปัญหาซะหน่อย
วันนี้เขากินกล้วยไปยัง
กินไปสองลูกเอง บอกให้กินเยอะๆ ก็ไม่กิน แต่เขาขี้แล้วล่ะ ขี้เยอะมากมาย
อ่ะ ขี้กันแต่เช้าเหรอ
เมื่อเช้าเขาตื่นมาเขาก็วน เขาบอกกูไม่ขี้เลย กูไม่ขี้เลย
แล้วไง
เสร็จแล้วกินข้าวไปอิ่มแล้วขี้แตก
<laughs>
ล้างส้วมมาแทบไม่ทัน
ที่บอกว่าปวดเยี่ยวอะนะ
นั่นแหละ ขี้มากองมาเละเทะมาละค่ะ
เออ กินหลากหลาย กินน้ำพริก กินเผ็ด กินผัก กินหลากหลาย
อ้าว กินข้าวสักที จะกินไอ้นี่เข้าไปสักที
กินแซ่บ
อ้าว
เดี๋ยวเขากินเอง ไม่ป้อน
กินเองก็อะไร
ว่าเขาดูด้วย
ช้าไง
เอาให้เคี้ยวให้ละเอียดละดีแล้ว เดี๋ยวไปท้องอืด เคี้ยวได้ละเอียดแล้วได้รู้รสชาติ
ฉันกินแป๊บเดียว
แตงโมมันแช่ตู้เย็นไหมเนี่ย
แช่ แช่ แช่ทั้งเปลือก
แช่มาด้วย เดี๋ยว
ถ้ากินข้าวอย่างเงี้ยแล้วแม่จะไปทำนาไงทัน
เดี๋ยว 10 โมง
มันต้องกิน
ไม่รีบ เดี๋ยวไม่รีบ
มันก็ออกไปทำนา
ไม่ต้องทำแล้ว มันออกรวงแล้ว เลิกทำ แล้วก็อะไรอ่ะ เดี๋ยว อ๋อ เวลากินข้าววันนี้เป็นเวลาปั่นน้ำปั่นนี่นะ
เดี๋ยวก่อน
เออ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน
ตอนช่วงบ่ายแดดร้อนค่อยเอาค่อยกินน้ำปั่น
น้ำปั่นเนี่ยปั่นน้ำเมื่อวานก็ปั่น เมื่อวานดูกินในนี่เป๊ปซี่ปั่น กินอยู่
กูขี้เกียจเดินแล้วเว้ย กูเดินไปซื้อไปซื้อ
นี่ไงเป๊ปซี่เนี่ย
น้ำปลา
แค่นี้ก็พอไม่ใช่มีครึ่งขวดเป๊ปซี่ปั่นน้ำเซเว่น
มะเขือสามลูกเอง
หืม
มะเขือ ให้เขาซื้อมาตั้งนานแล้วทำมาอย่างอื่นผัดกินผัดอะไรเขาก็ไม่กิน อันเนี้ย เผาเนี่ยดีมันนิ่มดี มีดอันนี้กูใครไปฟันอะไรซะแล้วมั้ง แต่ก็ไม่ค่อยดีนะ เนี่ยมันจะบิน
เมื่อเช้าก็กินเยอะแบบนี้ไหม
เมื่อเช้าเนี่ยนะ
อืม
กินโอวัลตินไปแก้ว
เออกินอะไรอีก
แล้วก็กินโอวัลตินเสร็จแล้วก็กินข้าวต้มโจ๊กไปถ้วยหนึ่ง
หมดไหม
เนี่ยไอ้ถ้วยเนี้ยถ้วยเล็กเนี่ย
หมดไหม
หมด โจ๊กถ้วยเล็กเนี่ยนะ
อ่าแล้วอะไรอีก
แล้วกินวิตาเก้นขวดหนึ่ง
อ่าแล้วอะไรอีก
แล้วกินกล้วยสองลูก
โหก็อยู่แล้วแค่นั้น
เอาสิคำเนี้ยอีกคำนี้ <laughs> อ้าปากอยู่นั่นแหละว่าจะใส่เข้าไปพอดีกับข้าวหล่น
ไม่หล่นหรอก ถ้าเขาขี้ได้เยอะๆเขาก็จะได้กินได้เยอะๆไง
ขี้เลย
ที่ถามอ่ะ
กินได้กินขี้ถึงได้ขี้แตกนะ
อืม อืม
เสียสำลีซะด้วยนะเนี่ย
หืม
ยอดเยี่ยม
ทำไม
มะเขือพันธุ์สำลี มันนิ่ม
ซื้อรถเหรอ
อืม
ลูกละเท่าไหร่เนี่ยมะเขือยาวตอนเนี้ย
20 บาทถุงหนึ่งมันสามลูกเอง เผาแล้วก็ได้เท่านั้นแหละ
อ๋อ
ได้เยอะอะ
20 บาทถุงหนึ่งก็
แรกนึกว่า10
เจ็ด
บาทไง
เจ็ดสาม21
ก็เลยดึงของเขามาแล้ว เขาคิดตังค์50 60 70อะไรของแกไว้เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเกือบจะ100อ้าว อะไรอ่ะต้นโอ10 บาท หัวต้นหอม10 บาท อ่า ข้าวต้มมัด30แล้วก็ ขนมซีซ่า20แล้วก็แคบหมู20
เอาซื้อแคบหมูมาให้เขาด้วยเหรอ
ไม่วันนั้นอะที่ซื้ออะแล้วซื้อตั้งวันนั้นอะแล้วก็แคบหมู20แล้วก็
อ๋อ
ขนมจีน17 บาทนั่นแหละทั้งหมดของสักนิด
หรือว่าแคบหมูเขาหมดอ๋อนี่มันซื้อตั้งนานแล้วแต่ขอบมันยังไม่หมด
ยังไม่ทำนะไม่มีเวลาทำ
อ๋อยังไม่ได้ทำ
ต้องติดไฟติดไฟนี่นะติดไฟย่างเมื่อกี้เนี่ยฟันตลบอบอวนเขาเนี่ย เขาก็เลยอึดอัดเอา เขาจะนอนไง
จะนอนก็เมื่อคืนเขาไม่ได้นอนเลยอ่ะเมื่อคืนเขาโกงค่าน่าดูเลย <laughs> ทำไมนอนเลยอ่ะ
เดี๋ยวคืนนี้จะหนักกว่าคืนเมื่อคืน
ทำไม
ก็คืนนี้เป็นวันโกนแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอก เมื่อคืนไม่นอนคืนนี้น่าจะนอน
ไม่นอนอ่ะคืนนี้จะผิดคาดเลย
อ่า
คืนนั้นโกงโกนโกนโอ้โห แย่เลย ไม่หลับสักนิดเดียวเลย
ก็ไม่ได้โกงอะไรก็แค่แบบว่ากูจะทำยังไงดี
ถามแต่ว่า กูจะไปอยู่ที่ไหนดี อยู่ที่ไหนคนก็รังเกียจ
<laughs>
เลี้ยงลูกไว้
เนี่ยความ
ไปไม่ได้
ที่โดนทิ้งไป7 วันเนี่ยกลายเป็นหลอน พูดแต่ประโยคว่ากูจะไปอยู่ที่ไหนดี เขาไม่ได้ทิ้งหรอกนะเขาจ้างเลี้ยง
ง่วงมากเลยกินข้าวยังจะหลับหมกหมก
แต่เป็นคนอื่นไงแล้วอันนี้เอามาพยาบาลเนี่ยว่าเออ
เอา กล้วยมาเดี๋ยวไปตัดให้
นอนกันชิดบิดติดกัน นอน
อร่อยเนี่ยน้ำพริก
เออนอนไม่หลับเขาก็ตีตีข้านะเขานอนไม่หลับแต่ว่าข้าหันหลังให้วะ
ได้
อุ้มเขาเยอะก็ปวดหลังพอดี <laughs> แล้วพอเขาตีบึกบึก <laughs> เออรู้สึกดีกำลังโดนที่ปวดเลย
เขาก็บอกว่า
<laughs> ก็เลยให้ตี <laughs> ตี
อุ้มเขาอะเขาบอกไม่ให้อุ้มเขาเขาเหนื่อย
ตีครึ่งคืน
ไอ้เราก็เหนื่อย อึดอัดอึดอัดเนี่ย
อ่ะให้ยกตูด เออ
เวลาเขาจะยกตูดไปไหนเนี่ยนะ จะลุกเลยนะ
เออ
แทนที่เขาจะปล่อยเฉยๆเราก็จะไม่หนัก
เออ
เขาช่วยเลยช่วยกดตูดจีเลย เอางานไม่ขึ้นเนี่ย
เมื่อกี้ต้องพูดคำว่าลอยเออ ลอยหรือไม่ก็พูดคำว่ายื่นเนี่ยหรือไม่ก็ต้องพูดว่าลอยลอยกระทงเงี้ยอ่ะลอยไปเลยลอยเหมือนกระทงไปเลยเออ
สารภาษาใหม่ไม่รู้จักไอ้ลอยไอ้เลย
ไม่ต้องมีภาษาลอยลอยก็คือตูดลอยไง ตูดตูดลอยไปเลยนะลอยไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เขือมะเขืออร่อยไหมเนี่ย
เขาก็จะยกตูดลอยไปเลย
จะหมดแล้วข้าวกินเก่ง มื้อนี้มากินมะเขือเผา กินผักให้จะให้กินผักเยอะๆ ตัวเองอ่ะจะได้ขี้เองไม่คนอื่นก็ไม่ขี้แทนหรอก ขี้เองแล้วมันสบายขี้
อยู่บ้านนี้ได้กินผักเยอะๆไม่ใหญ่
ให้นั่งขี้โอ้โหแม่ขี้ไม่ออกคนอื่นก็นั่งกระสับกระส่ายแทน
กิน กินผัก
จะเบ่งแทนแล้วก็มันก็ไม่ออก
กินผักกินแซ่บ นะ กินผักกินแซ่บ มื้อนี้ไม่ต้องเชียร์อาหารกันเยอะเพราะว่า ถ้าเป็นอย่างเงี้ยคืออร่อย <laughs>
เอานี่เอาไหนเอานี่เอานี่เอา แก้เผ็ดด้วย
เมื่อวานเชียร์กันไม่ไหวเลย
ได้ผลสองอย่างอะ
อะไรอะ
แก้เผ็ดด้วย มันยาด้วย
เออ ใช่
เออ
ยาบีทาเก้นไง เมื่อคืนขอกินยาตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มมั้ง กินยาบีทาเก้น เฮ้ย กินยากัน อ่ะ อ้าว กินยาเหรอ อ้าว ได้ ได้ <laughs> หยิบยา เลยเที่ยงคืนเลยไม่มีเรื่องจะพูดไง <laughs> ทีนี้นอนไม่หลับละ กูทำไงดีอะ ทุบบึก บึก บึกเหรอ เออ ข้าหันหลังให้ทุบเลย นอนหันหลังให้ทุบก็ปวดหลังอยู่แล้วไง
ผัดไอ้นี่อร่อยเนี่ย
ไอ้มันนอนไม่หลับหรอก แต่ว่า เออ มันก็ดีอะ หายปวดหลัง ทุบบึก บึก บึก ทุบไปมาคุย
ลองกินสักชิ้นจะอร่อย อันเนี้ย
เราก็
ได้กินข้าวต้ม
เราก็ไม่คุยนะ เพราะว่า
อ้าว ลองสักอันนี้
มันเป็นช่วงหลงไง
ไก่ผัดเกลือ เออ ลองกินเถอะ อร่อยนี่ไง ไก่ผัดเกลือ
ช่วงคุยคืนสติ
ไก่ผัดเกลืออร่อย บอกเป็นวันจะได้บุญหรือเปล่า ต้มยำไปแล้วก็เอามาทำยำ
แกรู้ว่าหลอกไว้วันๆ จะได้บุญได้บาป เมื่อวานใช่ไหมล่ะ เห็นชัดเลย ไม่อยากจะเข้าห้องยัง เออ ยัง เออ เหรอ เออ เดี๋ยวหนูลงไปข้างล่างก่อนนะ ไปปิดปั๊มน้ำนะ แล้วมึงจะไปไหนอ่ะ ก็ไปปิดน้ำไง เนี่ย แล้วไม่อยากจะเข้าห้องยัง เออ เข้า <laughs> เออ ขำ เหรอ จะเข้าเหรอ เออ หนูก็รอไปส่งอยู่เนี่ย <laughs> กลับ จับเข้าห้องได้ เดินเข้าห้อง ตลาดหุ้นผันผวน เลี้ยงไปก็เหมือนดูซีรีส์ไป
เขาไม่เคยกินน้ำพริกไง กินน้ำพริกอร่อย อร่อยมากเลยเนี่ย
หลายมื้อแล้วที่กินน้ำพริกอะ ก็อร่อยทุกมื้อเลย
ลืมเว้ย
อะไร
พูดถึงแล้ว
มา
เขาลืม เขาไม่เคยกินเลยน้ำพริกอะ
เอาเว้ย
เออ อ๋อ มันจะได้อร่อยอะนะ อ๋อ ยังว่า เออ ยังไม่ได้เคยกินเลย มันจะได้อร่อยนะ เออ
ไม่ไหว ไม่ไหว
เดี๋ยวนี้แกเป็นงานแล้วนะเนี่ย
เอาอีกคำหนึ่งก็คาอยู่นั่นน่ะ ปรุงแล้ว แม่อีกคำหนึ่ง
อิ่มจริงจัง อิ่มจริง อิ่มจัง เดี๋ยวก็กิน เดี๋ยวพอไปไปมาๆนั่งลืมว่าตัวเองอิ่ม <laughs> เดี๋ยวก็กิน เรียกว่าเหตุผลที่กินข้าว2 ชั่วโมงอะ
นี่นะ
ล้างมือ
ล้างมือตรงนี้
อ่ะไม่ใหญ่กินหลากหลายเนี่ย กินแตงโมจ้ะแตงโมเย็นเย็น
น่ะเอาข้าวชามหนึ่ง
เดี๋ยวมันหายเย็น
ปรุงแล้ว
อากาศร้อน อากาศร้อนกินเย็นเย็น
อันนี้ไอ้มะเขือเผาว่ากินเย็นได้
อากาศร้อนเรากินเย็นเย็นจะได้ไม่ร้อน
ได้อีกมือ
อ๋ออ๋ออ๋อเมื่อคืนดูคลิปคนไม่ได้ออกกำลังกาย พอนอนติดเตียงแล้วก็กลายเป็นติดเตียงไปเลย
อ๋อเขากินไก่เขาไปเที่ยวนานน่ะ
ที่ยายช่วยเขาพูดอ่ะ
ไอ้ที่บอกไก่เกลือ
เอ้ยมันเป็นจริงๆนะ นี่ก็เลยบอกให้แม่ใหญ่ต้องออกกำลังกายไว้เดินไว้เอาล้างมือก่อนล้างมือก่อน
เดี๋ยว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  นี่ ต้องนอน
ล้างมือก่อนเดี๋ยวมดขึ้น
เพิ่งเพิ่งเอาไอ้ที่คำหนึ่ง
ล้างมือก่อนเดี๋ยวมดขึ้น
เสียดายเนี่ยเสียดายมะเขือ คำเดียว
ไม่เอา ไม่เอา
เอ้า
ไม่เอา
เสียดายแม่เผาตั้งนาน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
คำเดียว
ไม่เอา
น่ะคำเดียวสิ
ไม่เอาคำ
เดียวเดียวคำเดียวคำเดียวเออนะ
ไม่เอา ไม่เอา
คำเดียวเอ๊ะ เอาเร็วจะได้ล้าง
แล้วกัน
คำเดียวเหรอ
เอ๊ะอีห่านี่
ก็คำเดียวเท่านั้นน่ะเร็วจะล้างชามเอ้า
ไม่เอา
อะไรนะ คำเดียวเนี่ย เอาว่าคำเดียว เร็วได้เอาไปล้างเสียดาย ไข่เอ้ยอะไรเอ้ยเร็วเร็วโอ้ก็จบแล้วแค่นี้เอาลวงหมดเลย โอ้
บอกแล้ว คนคนนี้บังคับไม่ได้ ต้องรอเขาเต็มใจอย่างเดียวนะครับ ใจปากก็ยังแบบลิ้นดันออกมาเห็นไหมเดี๋ยวนี้รู้ละทำหก รู้ละ เออหยิบกินละ หัวมด
อ้าวล้างมือ
เอาหลุดปาก ทิ้งไปเลยไม่ใหญ่ มันเปื้อนในนั่นละ หยิบทิ้งเลยที่มือเขาละ
มา
ให้ไก่ให้ไก่ไปเลยไม่ใหญ่ ล้างปากล้างลูกคางด้วย
ล้างมือเลย ล้างมือนุ่มด้วย ล้างปากก่อน เดี๋ยวหกเลอะไปหมดแล้ว ให้กินคำเดียวไม่กิน
คนคนนี้บังคับไม่ได้แต่หลอกได้
เอาล้างปากด้วยล้างปากด้วย หงายท้องเลย
นู่นไอ้ข้าวที่เม็ดหนึ่งที่ขาน่ะ ตรงข้างหน้าเดี๋ยวมดขึ้นมาเออนั่นน่ะ ยายกินบีตาเก้นซะ
ไม่กิน
เนี่ย กินบีตาเก้นให้หมดอ่ะกินซะ
เดี๋ยวก็ฉันเอง
อ้าวไอเลย ไม่มันเย็น กินเย็น
ชอบ
กินเย็นเย็นมันสดชื่น
ชอบอยู่แล้วเดี๋ยวก็กิน
ไม่กินเย็นเย็นแล้วมันสดชื่น ที่เขาไม่กินข้าวเนี่ย เขาจะเหลือท้องไว้กินบีทาเก้นนะแกรู้เปล่า แกจะบังคับให้กินข้าว ที่ชอบมากที่สุดคือบีทาเก้น เข้าการประกวดมาแล้ว นอนเลย ไม่ใหญ่กินจ้ะกินนมจ้ะ
เดี๋ยวก็กิน
เอ้ยกินยาซะ
อิ่ม
กินยาซะอะไรอ่ะทำไมอ่ะ
นอนแล้ว
นอนเลยเหรอ
ไม่เอาเหลือ
ไม่เอาอ๋อไม่เอาอะไรละ
อิ่ม
อ๋ออิ่ม
เช้าก็กิน
มันแบบอะไร
ไม่หวัดไม่ไหวแล้วพอ
ยกขาขึ้น
ยกอะเก็บของ
อ่ะ เก็บ